ความรุนแรงในบ้านเราโดยรัฐเนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นที่ประชาชนต้องเอาตัวเอง ไปขวางไม่ให้ทหารเข้ามาฆ่าประชาชนแล้วใช่ไหมแล้วโดยที่นักสันติวิธีเนี่ยไม่เคยเลยที่จะพูดว่านปชในรอบนี้เนี่ยใช้สันติวิธีแบบใหม่ๆมากๆหลายๆเรื่องเพื่อเป็นอาวุธในการต่อสู้ของฝ่ายประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือบทเรียนของนปช ซึ่งนปชมีสิทธิ์โดยชอบที่จะชุมนุมโดยกฎหมายแต่ว่าการยึดพื้นที่บางแบบเนี่ยมีต้นทุนทางการเมืองหรือสังคมเยอะซึ่งอาจจะต้องระวังนะครับแต่ไม่ได้หมายความรัฐบาลมีสิทธิ์สลายการชุมนุมนะครับเพราะต่อให้นปช
อืม ค่ะ อืม
ชุมนุมยืดเยื้อและทำให้รถติดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเหตุรัฐบาลฆ่าเขาได้ใช่ไหมการทำรถติดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราจะฆ่าคนเพื่อแก้ปัญหารถติดนะครับสำหรับรัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะต้องพูดเยอะกว่านปชเพราะว่าการใช้กำลังในทางที่ผิดการสลายการชุมนุมเกินกว่าเหตุหรือการไม่สั่งยุติการสลายการชุมนุมเมื่อรู้ว่ามีการเสียชีวิตแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลทำผิดจริงๆบทเรียนที่ผมคิดว่าอาจจะได้อันนั้นคือว่า
อืม ค่ะ อืม
หลังวันที่10 เมษายนเนี่ยนะครับมีความตึงเครียดในสังคมเกิดขึ้นเยอะระหว่างนปชกับรัฐบาลเพราะว่ามัน มีการตายมีความสูญเสียเกิดขึ้น สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าผิดหวังในกรณีของรัฐบาลชุดนี้ก็คือ รัฐบาลไม่ได้มีท่าทีแม้แต่นิดเดียวที่จะประนีประนอม
อืม
นะครับไม่มีท่าทีแม้แต่นิดเดียวที่จะ ผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการขอโทษของนายกเพราะว่านายกจนถึงตอนนี้ก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมาเลยใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
ท่าทีในด้านอื่นๆที่ แม้กระทั่งกับฝ่ายผู้สูญเสียของฝั่งนปชเนี่ย พูดตรงๆคือรัฐบาลไม่เคยเหลียวแลพวกเขา ครับ
ก็เห็นว่ามีมติครม.ที่จะออกมาเยียวยาอยู่เหมือนกัน
แต่มันช้าไปแล้วไงฮะคือจังหวะที่ควรจะทำมันคือตั้งแต่หลังวันที่10วันที่11เนี่ยนะครับสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำอย่างแรกหลังจากที่รู้ว่ามีการตายหรือมีการสูญเสียคือคนของรัฐบาลต้องไปเยี่ยมคนที่บาดเจ็บฝ่ายนปชนะครับคนของรัฐบาลต้องไปให้ความช่วยเหลือครอบครัว
อืม
คนที่เสียชีวิตในการสลายการชุมนุมเพราะอย่าลืมว่าเขาคือพลเรือนเขาไม่มีเหตุให้รัฐบาลฆ่าเขาแม้กระทั่ง
ค่ะ
เขาจะ ต่อสู้กับทหารอย่างไรก็ตามแต่ว่าการต่อสู้ของพลเรือนกับทหาร
อืม
ในเวลาที่เกิดการปะทะกันแบบนี้เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าทหารมีสิทธิ์ฆ่าเขานะครับเพราะว่าพลเรือนคือคนมือเปล่า
อืม ค่ะ
ทหารมาจากภาษีประชาชนเพราะฉะนั้นฆ่าเขาไม่ได้หลังวันที่11เนี่ยไม่มีคนของรัฐบาลนะครับรวมทั้งไม่มีคนของพรรคประชาธิปัตย์เลยที่จะ พูดถึงคนตายเหล่านี้ในทางตรงข้ามสิ่งที่เราเห็นก็คือ รัฐบาล นะครับ พยายามจะทำให้ความตายหรือความสูญเสียของฝ่ายนปชเนี่ยเป็นความตายที่ไร้ความหมายนะครับเรา สื่อของรัฐไม่เคยฉายให้เราเห็นภาพของความสูญเสียของฝ่ายนปชเลยเราถึงตอนนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนตายฝ่ายนปชซึ่งเป็นฝ่ายประชาชนที่เสียชีวิตจากอำนาจรัฐเนี่ยเขาคือใครใช่ไหมครับ
อืม อืม
ภาพของความสูญเสียภาพของความเจ็บปวดที่ครอบครัวเขาได้รับเนี่ยไม่เคยปรากฏในสื่อของรัฐ ในทางตรงข้ามรัฐใช้ความสูญเสียของทหารเนี่ยเป็นเครื่องมือในการต่ออายุรัฐบาลมากจน
อืม
พูดตรงคือผมคิดว่าน่าเกลียด
ค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าทหารควรจะสูญเสียนะครับผมคิดว่าความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ควร
อืม
นะครับแล้วเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสียเพราะว่ามีคำสั่งให้เกิดการปะทะมีคำสั่งให้เกิดการยึดพื้นที่ของนายกก่อนเพราะฉะนั้นความสูญเสียเนี่ยเกิดจากการสั่งปะทะของนายกซึ่งผิด
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหลังจากการสั่งให้ที่ผิดจนเกิดการปะทะแล้วเนี่ย ท่าทีของรัฐบาลต่อความสูญเสียสองฝั่งนี้ไม่เท่ากัน
อืม
นะครับรัฐบาลพูดถึงความสูญเสียของฝั่งหนึ่งมาก นะครับ แต่ไม่พูดเลยถึงความสูญเสียของอีกฝั่งหนึ่งเราไม่เห็นภาพว่า ผู้แทนของรัฐบาลผู้แทนของพรรคประชาธิปัตย์หรือแม้แต่ผู้แทนของพรรคร่วมเนี่ย ไปในงานศพของคนที่ถูกทหารฆ่าถูกทหารสลายการชุมนุมจนเสียชีวิตใช่ไหมครับเราไม่เห็นสภาพที่ผู้แทนของรัฐบาลไปเยี่ยมเยือนคนเจ็บคนป่วยเราไม่เห็นสภาพที่ ผู้แทนของรัฐบาลพยายามจะพูดกับคนในชาติว่า ความสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยเป็นความผิด ไม่ควรจะเกิดขึ้นในทางตรงข้ามสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ารัฐบาลพยายามจะบอกว่าความสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยเกิดจาก2เรื่อง คือ1มีมือที่3มายิงฝ่ายนปช. อันที่2ก็คือ ฝ่ายนปช.ยิงทหารก่อนทหารเลยต้องยิงกลับ นะครับแล้วก็ใช้สื่อของรัฐพูดเรื่องนี้มาตลอดโดยที่ทำให้คนไม่ตั้งคำถามแม้แต่นิดเดียวว่า ถ้าฝ่ายนปช.มีอาวุธจริงๆเนี่ย ทำไมฝ่ายนปช.ตายเป็นเบือเจ็บเป็นเบือใช่ไหมครับแล้วหลักฐานที่มันเริ่มหลุดออกมาคือดูจากการชันสูตรอะไรเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันถูกยิงโดยอาวุธทหารนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดรัฐบาล จะมีขันติธรรมหรือจะมีความโปร่งใสจะมีความเป็นธรรมบ้างเนี่ยผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลควรจะทำแต่จุดถึงตอนนี้รัฐบาลไม่ทำแล้วมันเลยเวลาที่จะทำแบบนั้นไปแล้วนะครับสิ่งที่อาจจะต้องพูดกันคือว่า ทำยังไงความฟื้นความเจ็บปวดหรือความเดือดร้อนของฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยมัน จะถูกตระหนักโดยฝ่ายรัฐบ้างผมนึกถึงเรื่องนี้เพราะว่า ประมาณปี 47 ปี 48 ใช่ไหมครับเรามีการสลายการชุมนุมที่ตากใบ
ค่ะ
นะครับ ก็คือสมัยคุณทักษิณเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ผมไม่ได้จะพูดว่าคุณทักษิณกับกรณีคุณอภิสิทธิ์ไอเดียแต่ประเด็นที่ผมจะพูดคือว่าการใช้ความรุนแรงเพื่อสลายการชุมนุมในสังคมเรามีบทเรียนมาแล้วในกรณีตากใบเนี่ย คนมุสลิมตายไป80กว่าคนใช่ไหมครับการสลายการชุมนุมครั้งนั้นเนี่ยมีผู้ชุมนุมอยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ย 3,000 กว่าคน แล้วหลังจากการสลายนี่คนตายไป85คน ผลจากการสลายครั้งนั้นทำให้ความขัดแย้งระหว่าง คนมาลายูมุสลิมกลุ่มหนึ่ง กับรัฐบาลไทย เป็นเรื่องที่ยกระดับรุนแรงขึ้นแก้ไม่ตกมาจนถึงตอนนี้
ค่ะ
5-6 ปีแล้ว แล้วลองเทียบกันว่าในการสลายการชุมนุมที่10 เมษายนเนี่ยคนอยู่ที่ชุมนุมเป็นหมื่นๆคนตายไป20คนข้อมูลข่าวสารไหลถึงกันหมด คิดว่าคนเหล่านี้เขาจะรู้สึกยังไงกับรัฐบาลคิดว่าคนเหล่านี้จะรู้สึกยังไงกับกองทัพ นะครับผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลไม่ยอมเลิกพรกฉุกเฉินและยังไม่ยอมออกจากราบ11เนี่ยนะครับเหตุผลนึงก็คงเป็นเรื่องของความกลัวซึ่งพรรคเพื่อไทยคงจะต้องมีการดำเนินการให้ปปช.สอบสวนกรณีนี้แน่ๆแต่ว่าอีกเหตุผลนึงก็คือ ท่านนายกหรือว่าหลายๆคนในรัฐบาลก็รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเลิกพรกนะครับและนายกหรือรัฐบาลออกมาจากราบ11เนี่ย แรงกดดันนะครับหรือความเจ็บปวดของคนที่เขาสูญเสียซึ่งทุกคนรู้ครับ ว่ามันคืออะไรเนี่ยมันจะไปปะทะที่ตัวท่านอย่างมหาศาลและผมคิดว่า ท่านนายกไม่พร้อมจะรับแรงกดดันแบบนี้ในเวลานี้
ค่ะ ค่ะทั้งสองท่านก็พูดถึง บทบาทนะคะทั้งความรับผิดชอบในส่วนของการเมืองกองทัพและผู้ชุมนุมที่ควรจะศึกษาบทเรียนจากวันที่ 10 ทีนี้กลไกสำคัญของรัฐที่จะใช้ดำเนินการกับผู้ชุมนุมเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าคือกองทัพ แล้วเราอยู่ในสถานการณ์การเมืองแบบนี้มา 4-5 ปี นายก 3 ท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกสมัคร นายกสมชาย นายกอภิสิทธิ์แต่ว่าผบ.ทบ.เนี่ยคือคนเดิมคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผ่านการชุมนุมมาเหมือนกัน ท่านมองบทบาทของกองทัพในฐานะกลไกหลักที่จะเข้าไปจัดการกับสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตของบ้านเมืองนี้อย่างไร
<coughs> ผมมองเห็นว่าต่างกันนะ ท่านพลเอกอนุพงษ์เนี่ยในรัฐบาลท่านสมัครรัฐบาลท่านนายกสมชายเนี่ย ท่านมีหลักการ นะครับ ท่านพูดเสมอว่าทหารจะยืนเคียงข้างประชาชน ทหารจะไม่สลายการชุมนุม นะฮะ แต่ว่า ในรัฐบาลท่านนายกสมัครนายกสมชายก็ดีเนี่ย ที่มีกลุ่มพันธมิตรมาชุมนุมเนี่ย แล้วก็กดดัน ผมเรียนตรงๆว่าภาพ ที่เห็นอยู่เนี่ย ต่อการตัดสินใจ ของท่านพลเอกอนุพงษ์เนี่ย ไม่ได้ยืนเคียงข้างรัฐบาลในยุคนั้น แต่ในครั้งนี้เนี่ยต่างกัน ตรงที่ว่า ท่านยืนอยู่ข้างรัฐบาลจนเห็นชัด นะครับ แม้กระทั่งผ่านพ้นความรุนแรงวันที่ 10 เมษายนแล้วเนี่ย ท่านยังไม่ปฏิเสธรัฐบาล ยังไม่ได้ปฏิเสธเลย เมื่อวานก็ยังออกโทรทัศน์กับท่านนายก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในคนคนเดียวเนี่ย ซึ่งกุมอำนาจสูงสุดต่อกำลัง ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย แต่ตัดสินใจต่างกัน นะฮะตัดสินใจต่างกันเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน แต่เลือกข้างต่างกันเนี่ย มันเป็นผลอย่างสำคัญที่ กระทบต่อภาพลักษณ์ของฝ่ายความมั่นคง ผมว่าวันนี้เวลานี้เนี่ย ท่านพลเอกอนุพงษ์เนี่ย ต้องกลับ ควรอย่างยิ่งที่ท่านต้องกลับไปคิด นะฮะ ไปใคร่ครวญว่า อะไรที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ ความศรัทธาความเชื่อมั่น
ค่ะ
ในกองทัพซึ่งประกาศอยู่เสมอว่า จะยืนเคียงข้างประชาชนเนี่ย นะครับ กลับมาเล่นบทบาท ในลักษณะที่ ปฏิเสธประชาชน ผมใช้คำว่าปฏิเสธนะครับ นะฮะแล้วก็ยังให้ กระบอกเสียงของกองทัพสอช.เนี่ย ซึ่งถ่ายทอดออกมา ผมเชื่อว่าพันเอกสรรเสริญเนี่ยพูด ตามสคริปต์ที่กำหนดมา ไม่ได้พูดโดยพันเอกสรรเสริญผมเองเคยเป็นโฆษกมาก่อนต้องมีสคริปต์ที่จะพูด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สคริปต์ที่ พันเอกสรรเสริญพูดออกมานั้นเนี่ย ก็เป็นการถ่ายทอดเจตนารมณ์ ว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ศูนย์บริการฉุกเฉินเนี่ย ได้คิดอย่างไรกับกลุ่มผู้ชุมนุม แล้วจะปฏิบัติอย่างไรกับกลุ่มผู้ชุมนุม ปัญหามันมีอยู่ว่าวันนี้เวลานี้เนี่ย ผู้นำกองทัพ ผู้นำฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดไม่ว่าทหารหรือตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ฉุกคิดกันบ้างหรือยัง นะฮะฉุกคิดกันบ้างหรือยัง